สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Loki Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่น ริกเตอร์ นะครับ ตอนนี้มันเป็นตัว meta เลยเนาะโกงมากๆเลย ก็ ถ้ามันหลุดก็ต้องหยิบมาเล่นนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะหลุดด้วยนะ เพราะว่าเหมือนคนก็ยังไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ เรามาดูกันว่าตานี้จะเล่นยังไงนะครับ
This is what I live for.
ต้องบอกเลยว่าตัวมันเป็นตัวที่ เติมไฟได้เก่งนะครับ แล้วก็เคลียร์เลนไวนะ งัดไปก่อน เนี่ยครับ มาแรกๆเราก็มาตรงพุ่มกลางเนาะ แล้วก็มางัด mage ก่อนอะไรเงี้ย ตอดเข้าไปก่อน ได้คิวเลยเขาไม่ยอมกลับนะ เซเนียล จริงๆแล้วก็งัดเฉยๆนะครับ แล้วก็กลับก็ได้ อุ้ยโดนดัก
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
ตัวมันเป็นตัวที่ ตายยากด้วยนะครับริกเตอร์ เพราะมันมี skill กัน damage เนาะ skill 2มัน แล้วก็ skill 1ก็ถ้าเกิดว่าใช้โดน ศัตรูก็จะ ใช้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ เจอฟอร์เรน เราก็ถ้าเจอฟอร์เรนเราก็ไม่ต้องไปสู้กับเขามากนะครับ เพราะเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็พยายามเคลียร์เลนแล้วก็ไปเติมไฟเพื่อน
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ง่ายๆ ป่าเราเล่นล่างนะครับ เขาจบล่างเนาะ ป่าเขาน่าจะขึ้นมาบนแหละ น่าจะใกล้แล้วแหละ เพราะว่า
There are no bad situations, bad soldiers.
ประมาณนาทีครึ่งแล้ว พอเคลียร์แล้วก็ไป นั่นไง เนี่ยครับ มันจะเล่นริกเตอร์ยากนะครับ หมายถึงว่าฝั่งเขาจะมาเล่นเราอะยากนะ เพราะว่าตัวเรามี skill แบบ กันอันนี้นะกัน damage ได้เลยอะ แล้วก็มี skill หนีด้วย เราเติมไม่ได้แล้วก็ถอยครับง่ายๆ
This is what I live for.
อันนี้เราวิ่งในน้ำลำบากหน่อยเนาะ เพราะว่าเราไม่มีใครมาเช็คป่าฝั่งนี้ให้เราเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็เดินอ้อมๆนิดนึง
An ally has been defeated.
นะครับ เราสู้เขาไม่ได้เราก็แค่ เคลียร์ creep นะ
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
เคลียร์เสร็จให้ไวแล้วก็ ไปเติมไฟเพื่อนนะ เพื่อนมาจะเอานะ เราก็รอก่อนก็ได้
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
ฟอร์เร นเขาจะไปกลางหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้นี้
How ironic.
เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ creep แล้วก็ไป
Down they go.
ไปครับเดินเลย
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
เนี่ยครับไม่ ต้อง แบบว่าดันป้อมมากนะครับ ตัวมันไม่ใช่ตัวแบบยืนแช่เลนนะ ริกเตอร์เราก็ เนี่ยเราสามารถเดินได้ไกลถึงสุดฝั่งเลยนะครับ รอจังหวะดี
Enemy has been defeated.
แตก
Has been defeated.
ไง ไฟเราคนเราเยอะกว่าเนาะ ยังไงก็ชนะ นะครับ
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
ง่ายๆครับเสร็จก็กลับเลน เจอเขากลางทางแล้วก็สไลด์หนีได้ ดึงมังกรเล็กออกมาก่อนเนาะเพราะเขาเคลียร์เลนเสร็จก่อนเราเขาอาจจะมาฟาร์มมังกร
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
โดนดักแล้ว
Down they go.
เห็นไหมเขาพยายามจะสู้กับเรานะเราก็ มาสองเลย เพื่อนเราก็มานะ ไม่ได้อะเพื่อน เมื่อกี้ผมกะจะแบบตอดเลือดเขานี้หน่อยๆนะแต่
This is what I live for.
ป่าเขามาพอดีก็ต้องหนีนะ ริกเตอร์มันจะยากตรงเรากะใช้ skill นะครับอย่างสมมติเราอยู่ในพุ่มใช่ไหมเราจะงัดเขาอย่างเงี้ยเราต้องเล็งดีๆให้งัดโดนนะครับไม่งั้นมันจะแบบงัดเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้จะหนีนะ <laughs> ตอนแรกก็กะจะงัดแต่แบบ มันใกล้เกินมันก็จะไม่โดนนะครับ ก็ต้อง หนีก่อน
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
เพื่อนจะบวกนะแต่เราเคลียร์กลางก่อน เห็นเข้าละ ได้ด้วย
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
ก็สำหรับไอเทมนะครับริกเตอร์ช่วงนี้ก็จะต้องเป็นไอเทม แท้งเลยนะครับ กำลังจะบอกไอเทมต้องเอาละ แรดดักปุ่มสวย ไอเทมก็จะเป็นไอเทมแท้งนะครับแล้วก็ออก
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
ชิ้นแรกก็เป็นเกราะ ไฟครับ ชิ้น2นี่เราสามารถเลือกได้นะจะเป็นฟอสเคปหรือว่าเป็น Medallion of Toy นะครับถ้าป่าเขาเป็นตัวเวทหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ออกทอยก็ได้
Your team has destroyed a tower.
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็
An enemy has been defeated.
สำหรับการใช้ skill ของริกเตอร์นะครับ skill 1อย่างเมื่อกี้เนี้ย
Enemy double kill.
เราจะ flicker แล้วก็กด skill 1ไปงัดก็ได้ หรือจะกด skill 1แล้วก็ flicker เข้าไปอีกทีก็ได้ แต่มันจะกะยากหน่อยนะครับ มันต้องเล็งจังหวะให้พอดีเนาะ
This is what I live for.
มาซานิส
Your team has destroyed a tower.
กันได้นะครับ เพื่อนเราเห็นไหม แข็งก่อนรอเพื่อนนะ โอเค
An enemy has been defeated.
น่าจะได้ นะ เมื่อกี้ที่ผมจะบวกเพราะว่าเห็นเพนเขาอยู่ตรงบูด้วยเนาะ ก็เลยกล้า และตัวเราก็หนีได้ด้วยนะ ไม่ตายง่ายๆด้วยอึดด้วย พอเราบิวเป็น item tank ด้วยนะ
An enemy has been defeated.
There are no bad situations. There are only
เพื่อนบวกกันนัวเลย
An ally has been defeated.
เจอฟอร์เรนดักอีกแล้ว
Swing through!
Ultimate!
ไปดักเขา นะ
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
An enemy has been defeated.
ไม่ถึง ซานิสน่าจะแตก
You have defeated an enemy.
โอเค
Now!
ฟอร์เรน งัดว่าวหลายรอบเลย
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเรามาดักเขาตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงแดงนะ
I wouldn't trust a mage as far as I could throw him.
เรียกเพื่อนมาด้วยนะครับ เนี่ยเขาน่าจะขึ้นมาเอาบัฟนะป่ามาแล้ว โอเค
Defeated an enemy.
โหฟอร์เรนรับฟรีเลย
An ally has been defeated.
เฮ้ย ต้องหนีนะ เอ้ย เซเนียล โอ้โห เกือบแตกนะ เมื่อกี้เหมือนฟอร์เรนเขาไปจิ้มนกด้วยเนาะ ก็เลยโชคดีของเราไปนะครับ skill เราหมดพอดี เกือบแตกเหมือนกันนะ แต่เนี่ยครับริกเตอร์มันเป็นตัวที่พิ้วนะ มันจับยากนะครับ
An ally has been defeated.
เพราะถ้ามันใช้ skill โดนนะ มันใช้ได้ 2 ทีนะ
What I live for.
แถมมี skill กัน damage อีก
Ultimate!
ใครจะมาฆ่ามันก็ค่อนข้างยากนะครับ เล่นสายนี้อาจจะ damage ไม่สุดนะครับ แต่ก็
Being on the hunt can be more intoxicating than any spirit.
ยื้อ fight ให้เพื่อนแล้วก็เป็นตัว ป่วนจังหวะที่ดีนะครับ ยังไงเอาของไหม
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
เดี๋ยวเราไป เคลียร์เลนก่อน
How ironic.
Shut down.
There are no bad situations.
An ally has been defeated.
ไปไหนซานิสเขาน่าจะใช้ skill ไปแล้วนะ
Ultimate.
เราก็มาเก็บตกนะครับ อ๋อไม่กลับ พอเลน
Double kill.
น่าจะได้นะ carry
An enemy has been defeated.
โอเค ตรงนี้ เกมนี้ก็ค่อนข้างแบบ snowball เลยนะครับ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้เนาะ เพราะว่า carry เราเป็นไฮยาเตะนะครับ มันไม่ใช่ตัวแบบ poke ระยะไกลแบบจะขึ้นบ้านได้ง่ายนะครับ คือถ้าจะขึ้นบ้านเนี่ยอาจจะต้องเอามังกรแล้วก็
This is what I live for.
โถม เข้าไปนะครับ เรามาโซนแถวคลองก่อนก็ได้นะ ไปเคลียร์เลนก่อนดีไหม
Taste steel!
เดี๋ยวเอาคลองก่อนดีกว่าเนาะ
Down they go!
เพื่อนไปเอาตังค์ ไปด้วย ก็เอาคลองแล้วก็ค่อยขึ้นก็ได้นะ
Easier.
ไปดักพุ่มนู้นดีกว่า
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it. How ironic.
เพื่อนปล่อยมังกรตรงนี้เนาะ ก็ดีครับ ปล่อยใกล้ๆก็ดีนะ แต่บางครั้งเราจะเห็นแบบว่าที่เขาแข่งกันเขาจะปล่อยจากในบ้านใช่ไหม คือการปล่อยอย่างนั้นอ่ะ มันจะสามารถทำ wave creep ได้นะครับ ให้ creep เข้า พร้อมๆกันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
จะเลือกกันบ้านยากแต่ถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ย เราจะได้ป้อมไวนะครับ คือเราเลือกเลยว่าเราจะเอาป้อมนี้นะ แล้วก็ปล่อยทางนี้เลย ก็แล้วแต่ครับ แต่ถ้าเล่นเป็นทีมอ่ะ มันก็จะควรปล่อยจากบ้านมาก็ดีนะครับ เพราะเราจะมีเวลาทำ wave creep ได้
There are no bad situations.
ให้ creep มันเท่าๆกัน นะ
There are only bad soldiers.
นั่นแหละ ให้ creep มันเท่าๆกันแล้วเราก็จะขึ้นบ้านง่ายนะครับ เขาจะเลิกกัน ยากไง เพราะมันต้องกันหลายทาง แต่อย่างเงี้ยมังกรเราก็ไปละแต่ก็ไม่เป็นไร ได้อยู่นะ เราแทงป้อมอยู่นะ ออกก่อน น่าจะได้แล้วคลิปเข้าพอดีนะ โอ้แตกสีแล้ว ก็ ตอนนี้น่าจะจบนะครับเราเจอทีมเราเล่นเป็นเล่นเก่งด้วยแหละ ก็โอเคครับเรียบร้อยจบแล้วริกเตอร์ ก็สำหรับแพทนี้ผมคิดว่ามันเก่งนะครับจริงมันก็เก่งเก่งเก่งตั้งนานแล้วริกเตอร์แต่ว่า พอเรามาบิวเป็นไอเทมแท้งนะมันก็ ทำให้มันยืน fight ได้นานขึ้นนะครับแล้วก็เป็นตัวป่วนเลยเนาะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะมาเล่นตัวอะไรนะครับก็รอติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ ชื่อเหมือนกิจงายเลย ไปดูหน่อยไหม ไม่ใช่นะ อันนี้รู้จกแมวไหม <laughs> ป่ะบาย